ยังอยู่กันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ จากสถานการณ์นี้ค่ะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะคะทำให้ประเทศไทยต้องหยุดนำเข้าแรงงานต่างด้าวทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานในสถานประกอบการ และจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มจะคลี่คลายทำให้ประเทศไทยค่ะ ได้รับแรงงานสัญชาติลาวเข้ามาทำงานกับนายจ้างในประเทศตาม เอ็ม โอ ยู อีกครั้ง ภายใต้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างรัดกุม เข้มงวดและครบถ้วนตามหลักเกณฑ์เพื่อให้นายจ้างและสถานประกอบการในประเทศไทย มีแรงงานในการขับเคลื่อนกิจการกันต่อไปค่ะ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษชุดนี้ค่ะ
แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวกำลังยืนต่อแถวเข้ารับการตรวจร่างกายและเอกสารหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ประเทศไทยได้นำเข้าแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานตาม เอ็ม โอ ยู หรือการตกลงความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว ที่บริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคาย จวบจนถึงวันนี้มีแรงงานสัญชาติลาวเดินทางเข้ามาแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน จากความต้องการแรงงานสัญชาติลาวกว่า หนึ่งหมื่น คน หรือคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มีการทยอยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้ว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้มอบให้กระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนด
ในส่วนของจังหวัดหนองคายเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านมนตรีไพศาลธนวัฒน์ท่านก็ได้สั่งการในให้ดำเนินการในเรื่องนี้ให้อย่าง ครบถ้วนถูกต้องตามที่สบคให้ความเห็นชอบนะครับโดยจังหวัดหนองคายเนี่ยได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นในเรื่องของการหาสถานที่กักตัวซึ่งประกอบด้วยส่วนราชการต่างๆนะฮะร่วมกันนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการกำกับดูแลในเรื่องของการเข้ามาแล้วเนี่ยก็มีส่วนราชการต่างๆร่วม ดำเนินการด้วยนะครับนะฮะ สำหรับการนำเข้าแรงงานเนี่ย คือเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับ
เป็นเวลาเกือบสองปีที่ประเทศไทยหยุดการนำเข้าแรงงานต่างด้าว โดยการรับเข้าแรงงานในปีนี้ ได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ทางสบคกำหนดทั้ง แปด ขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การพักคอย ก่อนจะผ่านด่านตรวจควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ การตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจสอบเอกสาร หลักฐานยืนยันการรับวัคซีน และผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจากประเทศต้นทาง ผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองที่มีการจัดเก็บข้อมูลแรงงานต่างด้าวที่เดินทางเข้ามา ส่วนด่านศุลกากรตรวจเอ็กซเรย์กระเป๋าสัมภาระ ตรวจหาสิ่งผิดกฎหมาย รวมถึงการยืนยันตัวตนรายชื่อที่ประเทศต้นทางส่งมาให้กับทางสำนักงานจัดหางาน โดยในปีนี้ได้เพิ่มมาตรการการกักตัวและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะส่งแรงงานให้กับผู้ประกอบการหรือนายจ้างอีกด้วย
เมื่อยื่นขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวแล้วเนี่ยเราก็กำหนดเงื่อนไขว่านายจ้างเนี่ยจะต้องมีสถานที่กักตัวต้องระบุสถานที่กักตัวผลการ ตรวจ หรือการฉีดวัคซีนของแรงงานลาวเนี่ยนะ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย ด้วยนะฮะครับหลังจากการ กักตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะเดินทางไปสถานที่ทำงานของนายจ้างที่ยื่นความต้องการไว้แต่แรกนะฮะก็ไปทำงานที่จังหวัดนั้นๆไปฮะครับ
แรงงานทั้งหมดนี้สามารถทำงานอยู่ในประเทศไทยได้สองปี แล้วต่ออายุวีซ่าได้จำนวนสองครั้ง เมื่อครบกำหนดต้องเดินทางกลับประเทศ ภายใน สามสิบ วันจึงสามารถกลับเข้ามาทำงานใหม่ได้ เมื่อครบกำหนดหรือเมื่อพร้อมกลับเข้ามาทำงานเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งการรับเข้าแรงงานต่างด้าวของประเทศไทยครั้งนี้ คาดว่าจะส่งผลดีต่อการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ โดยเฉพาะนายจ้างที่สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ให้กับภาคธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ ทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับสถานประกอบการภายในจังหวัดหนองคายอีกด้วย ปกรณ์ จินันทุยาถ่ายภาพ นันทภัสแสนตุ้ม ทีมข่าว NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดหนองคาย